เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของผมกับน้องผู้ชายที่สนิทคนหนึ่ง ชื่อว่าไอ้แจ็ค เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง ผมกับไอ้แจ็คมีเพื่อนที่รู้จักกันหลายคน หนึ่งในนั้นก็คือไอ้นัทกับไอ้สำราญ ซึ่งพวกมันมาหาผมแล้วบอกว่า วันอาทิตย์นี้ช่วยไปย้ายห้องหน่อย ชวนไอ้แจ็คไปด้วย ไปตั้งแต่คืนวันเสาร์เลยนะ ปาร์ตี้กันที่ห้องก่อน วันอาทิตย์สายๆค่อยขนของ หลังจากนัดแนะกันเป็นอย่างดี พอถึงวันเสาร์ตอนหลังเลิกงาน ผมกับไอ้แจ็คก็อาบน้ำแต่งตัว เตรียมออกไปหาพวกมันที่หอ ซึ่งผมเคยไปกินดื่มกันที่โต๊ะหน้าตึกเท่านั้น รู้แค่ว่าห้องของพวกมันอยู่ชั้น 5 ซึ่งเป็นชั้นบนสุด ผมกับไอ้แจ็คมาถึงที่ก็ประมาณ 4 ทุ่ม ที่ป้อมยามหน้าตึก ลุงยามถามผมว่า มาหาใครหนุ่ม ผมตอบว่า มาหาไอ้นัทครับลุง แกก็ยิ้มยิ้ม แล้วบอก อยู่ชั้นบนสุด แต่ห้องอยู่ริมสุดฝั่งโน้นนะ ลุงยามบอกพร้อมชี้ไปอีกฟากหนึ่งของตึก แต่พวกผมจะเดินขึ้นบันไดฝั่งนี้เลย ลุงยามก็บอกว่า ให้เดินไปขึ้นบันไดกลาง หรือบันไดฝั่งโน้นก็ได้นะ ผมหันมาถามแกว่า มีอะไรหรือครับลุง ไม่มีอะไรหรอก ถ้าอยากขึ้นตรงนี้ก็ได้ ลุงแกว่า ผมก็เลยเดินขึ้นไปพร้อมกับไอ้แจ็ค พอไปถึงชั้น 5 ก็พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดนอนสีขาว ยืนหันหน้าออกไปทางระเบียงข้างนอก ดูจากรูปร่างผิวพรรณ แม้จะเป็นด้านหลัง แต่ก็เดาได้ว่า น่าจะเป็นคนสวยทีเดียว ไอ้แจ็คซึ่งรูปหล่อนี่เห็นสาวๆก็แซวด้วยการพูดลอยๆไปว่า มายืนคอยใครเหรอครับคนสวย ดึกดื่นป่านนี้ไม่กลัวเหรอครับ แล้วเหมือนผู้หญิงคนนั้นเธอได้ยิน และหันหน้ามาเพียงเล็กน้อย ผมเลยจับเสื้อมันให้เดินไป และพูดบอกเธอว่า ขอโทษแทนน้องมันด้วยนะครับ โดยที่หางตาผมเห็นปากของเธอขยับ เหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ผมไม่ได้สนใจอะไร และจะหันกลับไปเพื่อจะเดินต่อ แต่ก็ต้องหยุดพร้อมกันทั้งสองคน เพราะมีเสียงผู้หญิงพูดกระซิบใส่ข้างๆหูว่า ไม่เป็นไรครับพี่ ไอ้แจ็คหันหน้ามาถามผมว่า พี่ได้ยินเสียงพูดข้างหูไหม เมื่อกี้มีเสียงกระซิบใส่หูผมว่า มึงเจอกูแน่คืนนี้ พวกผมพร้อมใจกันหันหลังกลับไปดูที่ระเบียง ปรากฏว่า ผู้หญิงที่ยืนอยู่เมื่อกี้หายไปเสียแล้ว ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่เดินเดินไป ทำไมมีแต่ป้ายกระดาษติดหน้าห้องเกือบทุกห้องว่า ห้องว่างให้เช่า เดินมาจนจะถึงบันไดกลาง มีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่ง แต่หน้าต่างกระจกบานเกล็ดนี่หายไป 5-6 อันแล้ว เลยทำให้มองเห็นภายในห้องได้ชัดเจน แม้มันจะมืดก็ตาม ผมหันไปมองลึกเข้าไปข้างในสุด น่าจะเป็นห้องครัว เห็นเงาดำที่ดำกว่าความมืดในห้อง รูปร่างคล้ายกับผู้หญิงผมยาว กำลังดิ้นชักกระตุก เพราะเธอกำลังผูกคอกับราวตากผ้าอยู่ ไอ้แจ็คมันก็มองตามผมเข้าไปในห้องนั้น มันยื่นหน้าไปเพ่งดูตรงบานเกล็ดที่ว่างอยู่ ปรากฏว่า เงาดำนั้นโผล่มาตรงนั้นพอดี ไอ้แจ็คคือตกใจจนพุ่งถลามาถึงประตูห้องตรงข้าม หน้าตาเลิ่กลั่ก ถามผมว่าเห็นไหม ผมพยักหน้าตอบ และแล้วประตูห้องตรงข้ามก็เปิดออก กลายเป็นผู้ชายวัยกลางคน มาถามว่าเป็นอะไร ผมเลยบอกไปไม่มีอะไรครับ ว่าแต่ห้องนี้มีอะไรแปลกๆไหมครับพี่ แกยิ้มถามว่าผีเหรอ ไม่มีหรอก อยู่มาตั้งนานแล้ว ยังไม่เคยเจอเลย ผมถามต่อว่าทำไมชั้นนี้ห้องว่างเยอะจัง แกก็ยิ้มแล้วบอกว่า นั่นสินะทำไมห้องว่างเยอะจัง แล้วแกก็ปิดประตูเข้าห้องไปทันที เดินต่อไปจนถึงห้องไอ้นัทกับไอ้สำราญ เห็นเครื่องดื่มและกับแกล้มเพียบพร้อม รวมทั้งของต่างๆ ในห้องที่ถูกเก็บลงกล่องเตรียมเคลื่อนย้ายในวันพรุ่งนี้ พวกเราพากันดื่มเหล้าและดูบอลจนหลับไปตอนไหนไม่รู้ ผมตื่นมาอีกทีราวๆตี 5มองดูในห้องไม่เห็นไอ้แจ็ค คิดว่ามันคงไปเข้าห้องน้ำแต่เดินไปดูก็ไม่เห็น อ้าว ไอ้นี่หนีกลับบ้านไปก่อนเหรอ ไม่ช่วยขนของตอนเช้า แล้วสายตาผมก็มองไปเห็นเงาดำๆ เดินอยู่ตรงหน้าต่างบานเกล็ด ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นไอ้แจ็คที่ออกไปสูบบุหรี่ ผมเดินไปเปิดประตู ปรากฏว่าเป็นพี่คนผู้ชายวัยกลางคนคนเดิม แกเห็นผมแล้วก็ยิ้ม บอกว่า ไอ้น้อง เพื่อนเองคนที่มาด้วยกันหน้าตาหล่อๆน่ะ ผมถามมีอะไรครับ แกบอกว่า พี่เห็นมันไปนอนแก้ผ้า เหลือแต่กางเกงในตัวเดียวในห้องตรงข้ามพี่ว่ะ ผมก็ตกใจสิครับ ถามแกว่าไปได้ยังไงพี่ แกเลยบอกให้ผมออกไปดูกับแกสิ ผมปิดประตูห้องไอ้นัทแล้วเดินตามแกไป พอถึงห้องนั้น มองเข้าไปก็ต้องตกใจ เพราะไอ้แจ็คถอดเสื้อผ้าเหลือแต่กางเกงในตัวเดียว นอนคลุกฝุ่นมอมแมมเลยทีเดียว ผมเขย่าตัวปลุกมันให้ตื่นขึ้นมา มันเห็นผม มันก็ตกใจนึกว่าผมจะปล้ำมัน ผมโมโหเลยตบหน้ามันไปหนึ่งที มึงอะมานี่ได้ยังไง มันบอกผมว่า มันออกมาสูบบุหรี่ตอนตี 4แล้วเจอน้องผู้หญิงคนที่แซวเมื่อตอนขึ้นมา น้องเขาชวนไปที่ห้องนะ ใส่ชุดนอนสายเดี่ยวมาเลย ก็เลยไปกับน้องเขา ในห้องก็มีเตียง มีอะไรครบนะ แต่ตอนนี้ทำไมเป็นแบบนี้ได้ คือสภาพห้องโทรมมาก ระหว่างที่ผมกำลังคุยกันอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงคนเอาเล็บยาวๆ กรีดกระจกบานเกล็ดในห้องครัว แล้วมีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมา ท่ามกลางความสลัวในห้องว่า มึงกลัวกูเหรอ เท่านั้นล่ะครับ ผมวิ่งออกมาจากห้องกันแทบไม่ทัน แล้วก็ต้องมาช็อกรอบสอง เมื่อห้องตรงข้ามที่มีผู้ชายคนนั้น ตอนนี้มันมีกระดาษแผ่นใหญ่ติดไว้ เขียนว่า ห้องว่างให้เช่า ก้มดูลูกบิดนี่ฝุ่นจับกลางเลยครับ พวกผมวิ่งเตลิดกันไปจนถึงห้องไอ้นัทก็เจอพวกมันตื่นเปิดไฟหมดแล้ว เรื่องมาเฉลยจากปากไอ้นัทว่า ห้องนั้นเคยมีผู้หญิงอยู่จริง แต่เธอเป็นโรคซึมเศร้า แล้ววันหนึ่งก็คิดสั้นผูกคอตายกับราวตากผ้าในห้องครัว แล้วหลังจากนั้นอีกเพียง3 วัน ผู้ชายห้องตรงข้าม ก็นอนไหลตายในห้องอีก ส่วนที่เห็นว่าห้องว่างกันหมดนั้น ก็คือมันว่างหมดทั้งชั้นเลย เหลือแค่ห้องมันห้องเดียวนี่แหละ ที่ยังไม่ย้าย เพราะรอเงินค่ามัดจำก่อน ซึ่งเพิ่งจะได้เมื่อเย็นวันเสาร์นี้เอง มันเลยชวนผมกับไอ้แจ็คมาช่วยขนของ แต่ไม่คิดว่าพวกผมจะขึ้นบันไดทางนั้นมา เป็นยังไงบ้างครับ กับเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ